วันนี้รถ TikTok นะครับ ช่างมีให้ฉายารถ TikTok ครับ ซ่อมอะไรบ้าง เอาเบาะลงมาครับ เอาเบาะลง ใครมีเบาะนอนบ้างครับ จะเปลี่ยนครับ จะใส่เบาะนอนครับ ให้ลูกชายนอน ทำเป็นเบาะนอนครับ ว่ามันมีแอร์ครับ มันมีแอร์ แล้วพิงหลังมันบังไง ที่ไหนมีครับ แถวนี้มีไหม เบาะนอนอ่ะ เป็นกล่อง ก็วันนี้ซ่อมอะไรครับ วันนี้จะเปลี่ยนไอ้นี่ เปลี่ยนแผ่นความร้อนใต้เบาะครับ ใต้หัวเก๋งนี่ แผ่นฉนวนกันความร้อน มันขาดแล้วก็เศษใยแก้วมันวิ่งเข้าหม้อน้ำครับ แล้วก็นี่ครับ เปลี่ยนชุดรางกระจกครับ ชุดรางกระจกเลื่อนครับ เห็นลูกพี่เปียกฝนครับ รถมีแอร์ รถแอร์เย็นแต่ว่ากระจกปิดไม่ได้ นี่กระจกมันปิดไม่ได้ครับ ก็เปลี่ยนรางใส่มือหมุนแล้ว เปลี่ยนรางใหม่เลย รางไม่ได้เสียนะ นี่แค่ไอ้นี่มันหลุดเฉยๆ ไอ้เราก็นึกว่ารางอะไรมันเสียก็เลยซื้อมาเปลี่ยน ตัวนี้ยังดีอยู่ครับราง ก็ตอนนี้กระจกเปิดปิดได้แล้ว เปิดปิดได้ เก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บไปเรื่อยๆ ไหนๆก็ลงเชื่อมาแล้วใจจริงตอนนี้อยากได้หม้อน้ำ7ช่องมากเลย ถ้ามีนะ ใครมีหม้อน้ำ7ช่อง ถ้ามีก็จะเปลี่ยนเลยนะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่4ช่อง แต่เราแก้ขัดไปก่อน ได้7ช่องมันก็จบ ซ่อมนู่น เปลี่ยนเบาะรถเกี่ยวครับ แล้วเบาะตัวนี้ไปใส่ แดนอยากได้เบาะปีเนียมไม่ดีครับ เบาะปีเนียมไม่ดี ซื้อมาแล้ว ล็อกก็ไม่ได้ พับก็ไม่ดี โคตรห่วย เปลี่ยนเบาะแล้ว อันนี้ก็ฝนตก ฝนตกแต่ตี 2อ่ะ สอดแจ้ง ตอนนี้แดดยังไม่มีเลยครับ แดดยังไม่มี ก็เลยเก็บ นี่จะใส่ถังลม เลยเมื่อวานก็ปาดบังฝุ่นครับ ไม่ให้มันลากดินครับ พี่ปาดบังฝุ่นทิ้งครับ ไม่ดีครับ บังฝุ่นลากดิน อันตราย คันนั้นก็ ทำใบพัดลม กับใบ นู่น หาหมองอยู่ครับ บ่มีหมองอยู่ครับ แฉะเละหมดเลย คันนั้นกลับใบ กลับใบพัดลม แต่ประหยัดน้ำมันครับ ประหยัดวิ่งมา 300 โล หมดไม่ถึง 2,000 น้ำมัน แต่รถเปล่านะ รถหนักยังไม่รู้ ยังไม่ได้ประเมินสถานการณ์ แต่ถ้าซีรีส์ 7 300 ก็ต้องมี 3,000 นี่ไม่ถึง 2,000 แต่ต้องดูว่าตอนหนัก จะกินไหม ต้องรอติดตามครับ